ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า ปฐมอภิสันทสูตร สูตรที่ว่าเดี๋ยวเรื่องสายทานแห่งบุญ ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาค ตรัสว่า แม่น้ำหลายสายคับข้างไปด้วย หมู่ปลา ไหลบ่าไปยังมหาสมุทร อันเป็นที่ขังน้ำขนาดใหญ่ ประมาณไม่ได้ มีสิ่งที่น่ากลัวมาก เป็นแหล่ง รัตนะชั้นเยี่ยม ฉันใด สายทานแห่งบุญย่อมหลั่งไหลไปสู่นรชน ผู้เป็นบัณฑิต ผู้ให้ข้าว น้ำ ผ้าที่นอนที่นั่ง และเครื่องปูลาด เปรียบเหมือนแม่น้ำ คือห้วงน้ำ หลั่งไหลไป สู่มหาสมุทรฉันนั้น ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรสังยุตตนิกาย มหาวรรคพระไตรปิฎกเล่มที่ 19 ข้อที่ 1037 หน้าที่ 561 อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟังและเป็นเครื่องประพฤติปฏิบัติเพื่อความดีความงามอันเกิดขึ้นกับใจตนเอง ฉะนั้นบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เมื่อรับฟังพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ดีแล้ว นำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อเป็นประโยชน์ต่อตนเอง อาตมาภาพขออวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจะมีความสุขมีความเจริญในทั่วหน้ากันเทอญเจริญพร